เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว map ที่อยู่ของชูเกอร์นะครับ อันนี้ map นี้สร้างโดยคนต่างชาตินะครับ เอาละครับเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ตอนแรกที่เราเล่นมาเราจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือจุด เตรียมของนะครับ แค่กดปุ่มตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็เดินเข้าประตูนั้นไปเลยนะครับ ตรงนี้มันดูมืดๆต้องกินยาสักหน่อย แล้วมันจะมีรถไฟให้ตรงหีบนะครับ ทำไมมันแหลกจังวะ แล้วก็ ที่จริงไม่ต้องขี่รถไฟก็ได้นะคะอยู่ใกล้นิดเดียวเองนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเห็น ชูเกอร์เต็มเลยนะครับ โอ้ย what the fuck มันตีกลับได้เปล่าวะเนี่ย ในมันมีหีบด้วย จะตายแล้ว กินแอปเปิลดีกว่า ยังไม่อันนี้ก็พอใช้ได้อยู่ เกือบตายแล้ว เอาไปแค่7 อันก่อนก็พอ ตอนนี้ก็คือต้องเอาชีวิตรอดให้ได้สักก่อน แหลกว่ะ มันน่าจะมีหีบอยู่แถวนี้อีกนะ เนี่ย ผมว่าเราคงตายก่อนแน่ๆเลยมั้งเนี่ย ก็เอาเป็นว่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ